สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ายามราตรี ช่องที่รวมเรื่องผี เรื่องลี้ลับ และเรื่องหลอน ก่อนจะไปฟัง รบกวนช่วยกดติดตาม หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าในคืนนี้ เป็นประสบการณ์ของคุณจูน ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นจากของสวยงามชิ้นเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง ที่คุณจูนไปเจอโดยบังเอิญ แต่ใครจะไปคิดว่าของฝากที่ซื้อมาให้ตัวเองชิ้นนั้น จะนำเรื่องราวแปลกๆกลับมาด้วย เรื่องมันเริ่มจากช่วงวันหยุดยาวครับ คุณจูนกับกลุ่มเพื่อนก็ชวนกันไปเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดอยุธยา ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่ไปเที่ยวกันปกติเลยครับ ไปไหว้พระ ไปหาคาเฟ่สวยๆนั่ง แล้วก็ไปเดินหาของกินอร่อยๆกันที่ตลาด ทีนี้พอตกเย็นเนี่ย กลุ่มเพื่อนของคุณจูนอยากจะไปเดินตลาดกลางคืนหาอะไรกินกันต่อ แต่คุณจูนดันไปเห็นโซนที่เป็นตลาดของเก่าเข้าพอดี ด้วยความที่เป็นคนชอบของวินเทจ ชอบของโบราณอยู่แล้ว ก็เลยขอแยกตัวจากเพื่อนไปเดินดูของคนเดียว บรรยากาศในโซนของเก่ามันก็จะเงียบกว่าโซนอื่นหน่อย ของที่วางขายก็มีตั้งแต่ของชิ้นใหญ่ๆ อย่างพวกตู้ โต๊ะ ไปจนถึงของจุกจิกเล็กๆ น้อยๆ คุณจูนก็เดินดูไปเรื่อยๆ ครับ ไม่ได้ตั้งใจจะหาอะไรเป็นพิเศษ จนไปสะดุดตากับร้านแผงลอยร้านหนึ่ง เป็นคุณป้าแก่ๆ นั่งขายของอยู่ ของส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเครื่องประดับเก่าๆ กำไล แหวน สร้อยคอ อะไรทำนองนั้น ในบรรดาของที่วางรวมๆกันอยู่บนถาด คุณจูนเหลือบไปเห็นสร้อยเงินเส้นหนึ่ง มันเป็นลายไทยโบราณที่ดูละเอียดมาก ถึงจะดูเก่าแล้วก็หมองไปบ้าง แต่ก็ยังสวยอยู่ ทีแรกก็คิดว่าน่าจะแพง แต่พอถามราคาดู ปรากฏว่าคุณป้าบอกราคาถูกมาก ถูกจนน่าตกใจ คุณจูนก็เลยตัดสินใจซื้อมาโดยไม่ลังเลเลย เพราะคิดว่าได้ของดีราคาถูกมาครอบครอง หลังจากได้สร้อยมา คุณจูนก็เอากลับมาที่ห้องพัก ล้างทำความสะอาดแล้วก็ลองใส่ดู มันก็สวยถูกใจดี คืนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นครับ จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพ คืนแรกที่กลับมาถึง คุณจูนก็เก็บของเข้าที่เรียบร้อย แล้วก็เข้านอนตามปกติ แต่กลางดึกคืนนั้นเองครับ ที่เธอเริ่มฝัน ในฝันเนี่ย เธอเห็นภาพตัวเองกำลังยืนอยู่ในบ้านไม้ทรงไทยหลังหนึ่ง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยโบราณ ยืนหันหลังให้อยู่ตรงหน้าต่าง คุณจูนพยายามจะเรียก แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่หันมา ได้แต่ยืนนิ่ง ๆ อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเขาค่อยๆหันกลับมา แต่ก่อนที่จะได้เห็นหน้า คุณจูนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาซะก่อน พอตื่นเช้ามา คุณจูนก็ยังรู้สึกติดใจกับฝันนั้นอยู่ แต่ก็พยายามปัดมันออกไปจากหัว คิดว่าคงเพราะไปเที่ยวมาเหนื่อยๆ เลยเก็บไปฝันแปลกๆ หลังจากวันนั้นชีวิตของคุณจูนก็กลับมาเป็นปกติครับ เธอไปทำงานใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก จนเธอเกือบจะลืมเรื่องความฝันในคืนนั้นไปแล้ว จนกระทั่งผ่านไปประมาณ1อาทิตย์ เช้าวันเสาร์ขณะที่คุณจูนกำลังนั่งกินข้าวกับแม่อยู่ที่บ้าน จู่ๆแม่ของเธอก็พูดขึ้นมาลอยๆว่า เมื่อคืนลูกได้ดูละครแล้วเปิดเสียงดังหรือเปล่า คุณจูนก็งงๆ แล้วตอบไปว่า เปล่านะคะ เมื่อคืนก็ดู YouTube ในมือถือปกติ ไม่ได้เปิดทีวีเลย แม่ของเธอก็ทำหน้าแปลกใจนิดหน่อย แล้วก็พูดต่อว่า เหรอ เมื่อคืนแม่ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้สะอื้นน่ะ ได้ยินอยู่แวบหนึ่ง นึกว่าเสียงจากทีวีห้องลูก พอได้ยินแบบนั้น คุณจูนก็ชะงักไปนิดนึงเลยครับ ความรู้สึกเหมือนตอนที่ฝันแปลกๆคืนนั้น มันแวบกลับเข้ามาในหัว แต่เธอก็ยังไม่อยากจะคิดไปไกล เลยตอบแม่ไปว่า สงสัยจะเป็นเสียงจากบ้านข้างๆมากกว่า จะได้ยินเสียงอะไรแบบนี้บ่อยๆ จนบทสนทนาก็จบไป แต่ในใจของคุณจูนตอนนั้น มันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีขึ้นมานิดๆแล้ว ในคืนเดียวกันนั้นเอง คุณจูนเข้านอนตามปกติ เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรเป็นพิเศษสร้อยเส้นนั้น เธอก็ถอดวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนทุกวัน แต่กลางดึกคืนนั้น ขณะที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ เธอก็ได้ยิน มันเป็นเสียงสะอื้นเบาๆ เหมือนที่แม่เล่าให้ฟังไม่มีผิด ทีแรก เธอนึกว่าเป็นเสียงที่ดังมาจากข้างนอก เลยพยายามเงี่ยหูฟัง แต่ยิ่งตั้งใจฟังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ว่าเสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างนอกบ้าน แต่มันดังอยู่ในห้องของเธอเอง เป็นเสียงสะอื้นเบาๆ ที่ดังจากมุมห้องตรงโต๊ะเครื่องแป้ง ที่เดียวกับที่เธอวางสร้อยเส้นนั้นเอาไว้ วินาทีที่คุณจูนแน่ใจว่าเสียงนั้นดังมาจากในห้องของเธอเอง ความกลัวก็แล่นไปทั่วตัวเลยครับ เธอไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นไปเปิดไฟดู ทำได้แค่นอนแข็งทื่ออยู่บนเตียง แล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง เสียงสะอื้นนั้นดังอยู่สักพักใหญ่ๆ ก่อนที่จะค่อยๆเงียบหายไปเอง แต่คืนนั้นทั้งคืน คุณจูนก็นอนไม่หลับอีกเลยครับ ได้แต่นอนฟังเสียงรอบตัวจนกระทั่งเช้า พอมีแสงสว่างส่องเข้ามาในห้อง ความกลัวเมื่อคืนมันก็ลดลงไปบ้าง คุณจูนรวบรวมความกล้า ลุกจากเตียง แล้วเดินตรงไปที่โต๊ะเครื่องแป้งทันที เธอพยายามมองหาที่มาของเสียงเมื่อคืน มองไปรอบๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างยังวางอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรขยับสร้อยเส้นนั้นก็ยังคงนอนนิ่ง ๆ อยู่บนโต๊ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ความรู้สึกของเธอตอนที่มองมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่ของสวยงามราคาถูกแล้ว แต่เป็นของที่น่ากลัวไปแล้วสำหรับเธอ คุณจูนเลยตัดสินใจเก็บสร้อยเส้นนั้นใส่ถุงผ้าเล็กๆ แล้วเอาไปยัดไว้ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้า ตั้งใจว่าจะไม่เอาออกมาใส่อีก หลังจากเอาสร้อยไปเก็บ เธอก็หวังว่าเรื่องแปลกๆจะจบลงครับ แต่เธอก็คิดผิด คืนนั้นคุณจูนฝันอีกแล้วครับ เธอฝันว่ากลับไปที่บ้านไม้ทรงไทยหลังเดิมอีกครั้ง และก็เจอผู้หญิงในชุดไทยคนเดิม ยืนหันหลังให้อยู่ที่เดิม แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ในฝันนั้นผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันกลับมา คุณจูนยังคงมองไม่เห็นหน้าเขาชัดๆครับ มันจะเบลอๆ เหมือนมีม่านหมอกบางๆบังอยู่ แต่ที่ชัดเจนกว่าครั้งก่อน คือเธอเห็นปากของเขาขยับ แล้วก็มีเสียงที่เหมือนเสียงกระซิบ แต่ดังก้องอยู่ในหัวของคุณจูนว่า เอาของข้าคืนมา คำพูดนั้นทำให้คุณจูนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรง เหงื่อออกท่วมตัว เธอรู้สึกได้ถึงความรู้สึกร้อนผ่าวแปลกๆ ที่บริเวณคอของตัวเอง คุณจูนรีบลุกไปที่ห้องน้ำเพื่อส่องกระจกดู แล้วสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอแทบจะทรุดลงไปตรงนั้น บนคอของเธอมีรอยแดงจางๆ เป็นปื้น ปรากฏขึ้นมาเป็นแนวเหมือนรอยของสร้อยคอไม่มีผิด หลังจากคืนนั้น คุณจูนก็ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้อีกต่อไปครับ รอยแดงจางๆที่คอสวนมันหายไปในตอนสายของอีกวัน แต่มันได้ทิ้งความกลัวฝังลึกไว้ในใจของเธอเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งที่เผลอเหลือบไปเห็นลิ้นชักที่เก็บสร้อยไว้ ก็จะนึกถึงหน้าเบลอๆของผู้หญิงในฝัน กับเสียงที่ดังก้องในหัวของเธอ มันชัดเจนแล้วว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะสร้อยเส้นนั้นแน่ๆ และทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ คือต้องเอามันไปคืนที่เดิม คุณจูนตัดสินใจแน่วแน่ครับว่า วันเสาร์นี้จะกลับไปที่อยุธยาอีกครั้ง เธอไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอให้ใครฟัง ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือเพื่อนสนิท เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ และคิดว่าเธอคิดมากไปเอง เธอโกหกแม่ว่านัดเจอกับเพื่อนเก่าที่อยุธยา แล้วก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าตรู่เพียงลำพัง ในกระเป๋าสะพายของเธอมีเพียงของใช้จำเป็น และถุงผ้าใบเล็กๆ ที่ใส่สร้อยเจ้าปัญหาเอาไว้ ตลอดการเดินทางกลับไปอยุธยาครั้งที่สองนี้ บรรยากาศมันต่างจากครั้งแรกอย่างสิ้นเชิงครับ จากที่เคยตื่นเต้นที่ได้ไปเที่ยว กลายเป็นความรู้สึกกังวลใจอย่างบอกไม่ถูก คุณจูนนั่งเงียบมาตลอดทาง ในหัวก็คิดวนเวียนอยู่แค่ว่า ขอให้เจอคุณป้าคนขายคนเดิม ขอให้เอามันไปคืนได้สำเร็จ แล้วทุกอย่างจะจบลง พอไปถึงอยุธยา เธอก็ไม่สนใจจะแวะที่ไหนอีก ตรงไปยังตลาดของเก่าที่เดิมทันที แต่พอไปถึงตลาด ทุกอย่างมันกลับไม่ง่ายเหมือนที่คิดไว้ครับ ภาพของแผงลอยต่างๆ มันดูสับสนอลหม่านไปหมด คุณจูนพยายามเดินวนหาแผงของคุณป้าคนนั้น แต่ก็หาไม่เจอ เดินวนอยู่หลายรอบจนเหงื่อเริ่มออก ใจก็เริ่มเสีย หรือว่าวันนี้คุณป้าจะไม่มาขายของ หรือว่าเธอจะจำผิดที่ ความคิดมากมายตีกันอยู่ในหัว จนเธอเริ่มจะถอดใจ แต่ในจังหวะที่กำลังจะหันหลังกลับนั่นเอง สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นแผงลอยเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตรงมุมอับที่สุดท้ายซอย คุณป้าคนเดิมนั่งอยู่ที่แผงนั้นจริงๆ ด้วยท่าทีเรียบเฉยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน คุณจูนรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เธอรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เดินตรงเข้าไปหาคุณป้าคนนั้น คุณจูนเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าแผงของคุณป้าคนนั้น หัวใจของเธอเต้นแรงมากครับ เธอยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งก่อนจะตัดสินใจพูดออกไป สวัสดีค่ะคุณป้า ป้าจำหนูได้ไหมคะ ที่มาซื้อสร้อยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คุณป้าละสายตาจากของบนแผง แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองคุณจูน เธอไม่ได้แสดงท่าทีตกใจหรือแปลกใจอะไรเลย ทำแค่พยักหน้าช้าๆ เหมือนเป็นเรื่องปกติ คุณจูนเห็นแบบนั้นก็เลยรีบหยิบถุงผ้าที่ใส่สร้อยออกมาจากกระเป๋า แล้วยื่นให้คุณป้า คือหนูจะเอาสร้อยมาคืนนะคะ คุณจูนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย พอดีหนูว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับหนูเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะคะ ป้าไม่ต้องคืนเงินให้หนู เธอพยายามพูดจาดีๆ เพราะใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูไป ทุกอย่างอาจจะแย่ลงกว่าเดิม แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือการส่ายหน้าช้าๆของคุณป้าคนนั้น ป้ารับคืนไม่ได้หรอก คุณป้าพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คุณจูนถึงกับใจเสียเลยครับ ทำไมล่ะคะ ก็หนูซื้อมาจากป้านะคะ เธอยังคงพยายามจะคืนของให้ได้ คุณป้าจ้องหน้าคุณจูนนิ่งๆอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้คุณจูนถึงกับขนลุกไปทั้งตัว ของชิ้นนี้มันไม่ใช่ของป้า เธอบอกว่าของเก่าส่วนใหญ่ที่วางขายอยู่นี้ มีคนเอามาฝากให้ช่วยขายต่ออีกที เจ้าของที่แท้จริงเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ คุณจูนที่กำลังสับสนอยู่ ก็เลยถามกลับไปว่า แล้วเธอจะคืนของชิ้นนี้ให้ใครได้ คุณป้าไม่ได้ตอบเป็นคำพูดครับ แต่กลับค่อยๆยกมือที่เหี่ยวย่นของแกขึ้นมา แล้วชี้ไปทางด้านหลังของตลาด ซึ่งเป็นทิศที่มองเห็นยอดเจดีย์ของวัดเก่าๆแห่งหนึ่งอยู่ไกลๆ เจ้าของเขาอยู่ทางนั้น คุณป้าพูดเสียงเรียบ บ้านไม้เก่าๆหลังวัดร้างนั่นแหละ เขาฝากมาบอกว่าถ้าคนที่ซื้อไปอยากจะคืนของ ก็ให้เอาไปคืนเขาเองที่บ้าน คำพูดของคุณป้าคนนั้นทำให้คุณจูนถึงกับตัวแข็งทื่อไปเลยครับ ภาพบ้านไม้ทรงไทยในความฝัน มันฉายซ้อนขึ้นมา ทับภาพวัดร้างที่คุณป้าชี้ให้ดูพอดี ทุกอย่างมันปะติดปะต่อกันจนน่ากลัว เธอพยายามจะอ้อนวอนคุณป้าอีกครั้ง ป้าคะ คือหนูไม่กล้าไปจริงๆ ป้าช่วยอะไรหนูหน่อยได้ละค่ะ แต่คุณป้าก็แค่ส่ายหน้าช้าๆ แล้วก็หันกลับไปจัดของบนแผงต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่อยากจะรับรู้อะไรอีกแล้ว เป็นการตัดบทสนทนาที่ชัดเจนที่สุด เมื่อเห็นว่าไม่มีหวังแล้ว คุณจูนก็จำใจต้องเดินออกมาจากตรงนั้นครับ เธอเดินออกมาจากตลาดเหมือนคนไม่มีสติ ในหัวมันทั้งสับสน ทั้งกลัว แต่ขามันกลับก้าวเดินไปในทิศทางที่มุ่งหน้าไปยังวัดร้างแห่งนั้นเองโดยอัตโนมัติ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งเงียบลงเรื่อยๆ เสียงจอแจจากตลาดค่อยๆหายไป ถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงัดที่วังเวงอย่างบอกไม่ถูก สภาพของวัดก็เหมือนวัดร้างทั่วไปครับ มีกำแพงเก่าๆที่พังลงมาบ้าง หญ้าขึ้นรกสูงไปทั่วบริเวณ คุณจูนเดินลัดเลาะไปตามทางเดินเก่าๆ ที่แทบจะไม่เห็นร่องรอยแล้ว เธอเดินอ้อมไปยังด้านหลังของตัวโบสถ์ที่พังทลายลงตามที่คุณป้าบอกเอาไว้ และเมื่อเธอพ้นแนวต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นบดบังอยู่ เธอก็เห็นมัน บ้านไม้ทรงไทยยกพื้นสูงหลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว สภาพของมันเก่าและทรุดโทรมมากครับ ไม้บางส่วนก็ผุพังไปตามกาลเวลา แต่ภาพที่เห็นตรงหน้า มันคือบ้านหลังเดียวกับที่เธอเห็นในความฝันไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียว ทั้งรูปแบบของหน้าต่าง ระเบียงบ้าน หรือแม้แต่บันไดไม้ที่ทอดยาวขึ้นไป ทุกอย่างมันคือที่เดียวกัน คุณจูนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ขาของเธอมันก้าวต่อไปไม่ออก ความกลัวมันจุกอยู่ที่คอจนพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ยืนมองบ้านร้างตรงหน้า สลับกับกำถุงผ้าที่ใส่สร้อยเอาไว้ในมือแน่น คุณจูนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายนาทีครับ ในหัวของเธอมันตีกันไปหมด ใจหนึ่งก็อยากจะวิ่งหนีกลับไปให้ไกลที่สุด แต่อีกใจหนึ่งก็รู้ดีว่า ถ้าวันนี้เธอหนีไป เรื่องราวทั้งหมดมันก็จะไม่มีวันจบสิ้น เธอจะต้องทนฝันร้ายและเจอเรื่องแปลกๆ ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อคิดได้แบบนั้น คุณจูนก็สูดหายใจเข้าลึกๆ เหมือนการรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี แล้วก็ตัดสินใจก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวที่เข้าไปใกล้ตัวบ้านมากขึ้น เสียงใบไม้แห้งที่เหยียบลงไป มันดังกรอบแกรบจนน่าใจหาย บรรยากาศรอบตัวมันเงียบเสียจน เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นอยู่ในอก เมื่อเดินไปถึงบันไดบ้าน คุณจูนก็ค่อยๆก้าวขึ้นไปทีละขั้น เสียงไม้เก่าๆ มันลั่นเอียดอาร์ตไปตามน้ำหนักตัวของเธอ ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก ในที่สุด เธอก็ขึ้นมายืนอยู่บนชานบ้านได้สำเร็จ เบื้องหน้าของเธอคือประตูไม้บานใหญ่ที่ปิดสนิท มันดูเก่าและหนักมาก คุณจูนยืนลังเลอยู่หน้าประตูอีกครั้ง มือข้างหนึ่งกำถุงผ้าที่ใส่สร้อยไว้แน่น ส่วนมืออีกข้างก็ยกขึ้นมาค้างไว้ในอากาศ เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่หลังประตูบานนี้คืออะไร แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว คุณจูนตัดสินใจเคาะประตู กล็อก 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 เสียงเคาะประตูดังสะท้อนไปทั่วบริเวณที่เงียบสงัด มันดังกว่าที่เธอคิดไว้มากครับ หลังจากเคาะเสร็จ เธอก็ยืนรอ รอแล้ว รอเล่า แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสียงตอบรับใด ๆ ทั้งสิ้น ความเงียบทำให้คุณจูนเริ่มใจชื้นขึ้นมานิดหน่อย เธอคิดว่าบางทีอาจจะไม่มีใครอยู่จริงๆก็ได้ เธอคิดว่าบางทีเธออาจจะแค่ทิ้งสร้อยเส้นนี้ไว้หน้าประตูแล้วรีบกลับไปได้ แต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะหันหลังกลับนั่นเอง แกลก มันเป็นเสียงที่ดังมาจากด้านในประตูครับ เสียงเหมือนคนกำลังค่อยๆเลื่อนสลักกลอนไม้ออกอย่างช้าๆ วินาทีที่ได้ยินเสียงเลื่อนกลอนประตู คุณจูนอยากจะวิ่งหนีไปให้พ้นตรงนั้นเลยครับ แต่ขาทั้งสองข้างของเธอมันกลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงเอาไว้กับพื้น เธอได้แต่ยืนจ้องประตูบานนั้นที่ค่อยๆแง้มออกช้าๆ พร้อมกับเสียงไม้ที่เสียดสีกัน ภาพที่ปรากฏหลังประตูบานนั้น คือหญิงชราคนหนึ่ง รูปร่างผอมบาง อยู่ในชุดผ้าซิ่นกับเสื้อคอกระเช้าแบบโบราณ ใบหน้าของเธอเรียบเฉยและซีดขาว ดวงตาของเธอกลวงโบไร้ความรู้สึก เขามองหน้าคุณจูนนิ่งๆ สลับกับมองถุงผ้าในมือของคุณจูน เหมือนกับว่ารู้ดีอยู่แล้วว่าเธอมาที่นี่ เมื่อได้รับของคืนแล้ว หญิงชราคนนั้นก็พยักหน้าช้าๆหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่อยๆเริ่มปิดประตู คุณจูนเห็นแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก นึกว่าเรื่องราวทุกอย่างกำลังจะจบลงแล้ว แต่ก่อนที่ประตูจะปิดสนิทดี หญิงชราคนนั้นก็แง้มประตูไว้ แล้วพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงแหบโหยว่า ของชิ้นต่อไป คงไม่ต้องให้ไปตามนะ สิ้นเสียงนั้นประตูก็ปิดลง พร้อมกับเสียงกลอนที่ลงดังลั่น ทิ้งให้คุณจูนยืนตัวแข็งทื่ออยู่คนเดียว กับประโยคสุดท้ายที่ยังดังก้องอยู่ในหัว ของชิ้นต่อไป งั้นเหรอ มันหมายความว่ายังไง วินาทีนั้นเอง สัญชาตญาณทั้งหมดในตัวของคุณจูนก็สั่งให้เธอต้องหนี เธอหันหลังกลับแล้ววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งออกจากบ้านหลังนั้น วิ่งผ่านวัดร้าง กลับไปยังทางเดิม โดยไม่หันกลับไปมองข้างหลังอีกเลย หลังจากวันนั้น เรื่องราวแปลกๆทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นกับคุณจูน ก็หายไปเป็นปลิดทิ้งครับ ไม่มีความฝัน ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีรอยปริศนาบนคออีกต่อไป แต่ถึงแม้เรื่องหลอนจะจบลง ความกลัวมันกลับยังคงฝังลึกอยู่ในใจของเธอจนถึงทุกวันนี้ เธอไม่กล้าซื้อของมือสองหรือของเก่าอีกเลย และที่สำคัญที่สุด เธอยังคงใช้ชีวิตอยู่กับความสงสัยและความหวาดระแวง ว่าคำพูดสุดท้ายของหญิงชราคนนั้นมันคืออะไรกันแน่ มันเป็นแค่คำขู่หรือเป็นคำเตือนถึงหน้าที่บางอย่างที่เธอกำลังจะต้องเจอในอนาคต ก็ไม่มีใครรู้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคืนหลอนก่อนเข้านอน แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ